มาดูวิธีการทำแป้งของลิตานะ มันก็แล้วแต่ของแต่ละคนนะคะ วิธีการของลิตานี่ก็ใช้แบบนี้มาตลอด แล้วก็ขนมกุยช่ายก็ออกมาดีนะคะ แล้วก็อร่อย <laughs> ตัวนี้เราจะเรียกแป้งนวลนะคะ แป้งนวลที่มาจากแป้งมันสำปะหลังนะคะ นี่นะ อุ้ยเทหมดเลย แต่ลืมว่าตัดแล้ว ขออภัยด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นแป้งนวลนะคะ
Tax calculation guaranteed.
นี่นะคะ แป้งที่ว่าลิตากวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะเหนียวนุ่มประมาณนี้
Switch to Geico for more ways to save.
อย่าปล่อยทิ้งให้เขาแห้ง หรือว่าแบบเย็นเกินไปนะคะ มันจะปั้นไม่ได้
He became my sole focus.
ก็แบ่งออกมาเป็นส่วนหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เอาฝาเนี่ยปิด ปิดแป้งที่เหลือเอาไว้ ปิดแป้งที่เรากวนที่เหลือเอาไว้ นี่นะคะ แป้งที่ได้จะประมาณนี้นะคะ แต่ละสูตรก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ใน YouTube ก็จะมีหลายสูตร ลิตาก็ชอบสูตรนี้มากที่สุดเลย ทำมาประมาณสิบกว่าครั้งแล้วนะคะ นับไม่ถ้วนเลย ชอบสูตรนี้ที่สุดในโลก ปั้นให้เขาเป็นกลมๆ ประมาณเนี้ย แล้วก็มีตัวกลิ้งนะคะ ไม้ ไม้กลิ้ง เอาแป้งทาลงไป แล้วก็เริ่มเลยค่ะ เริ่มจากตรงกลาง ล็อกๆเข้าไว้ ถ้าแป้งเย็นเกินไปอ่ะ เขาจะนวดไม่ได้เลย เขาจะคลึงแบบนี้ไม่ได้เลย ต้องอยู่ระหว่างแป้งอุ่นๆ อันนี้สูตรของลิตานะ ของคนอื่นลิตาไม่รู้ แต่ว่าวิธีนี้คือแบบอร่อยมาก ถูกใจมาก แป้งเหนียวนุ่ม เห็นไหมคะ ได้ละ จะเอาบางแค่ไหนก็ได้ แต่ว่าลิตาก็จะประมาณนี้ นวดไม่ยากด้วย ไอ้ที่นวดยากเพราะว่ามัน มันเย็นเกินไปแล้วก็ ถ้าใส่พอดีพอดีน้ำพอดี จังหวะพอดี การกวนพอดีทุกอย่างโอเคหมดเลยค่ะ ตาก็จะใช้ถ้วยนะคะ หาได้ในครัวเรือนเรานี่แหละ อะไรที่ง่ายๆ แล้วก็ทำเป็นรูปร่าง แบบนี้ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ อีกทางเลือกอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเนาะ ถ้าชอบแบบ มันมีหลายสูตรอะใน YouTube อะลองหาดูนะคะ ถ้าชอบแบบนี้ก็ทำแบบลิตาได้เลยค่ะ แป้งเหนียวนุ่มอร่อย นี้ลิตาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่จะได้แป้งประมาณนี้นะคะ แป้งที่เหลือลิตาก็ทิ้งไปเลยค่ะ แบบนี้ก็ง่ายต่อลิตานะคะ แบบนี้ง่าย สูตรนี้ง่ายสำหรับลิตานะ สนุกแบบเนี้ยสนุก เดี๋ยวลิตาจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ไม่ได้ตัดคลิปอะไรเลยนะ แบบสูตรแบบนี้เลย มีแป้งนวลนะคะ เขาเรียกแป้งนวลจากมันแป้งมันสำปะหลังนั่นแหละค่ะ แล้วก็แบ่งแป้งที่เรากวนออกมา ประมาณนี้ แล้วก็เอาฝาปิดไว้เหมือนเดิม ให้มันอุ่นๆหน่อย กดลงไป ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆขนมก็อร่อย ขนมก็สวย เห็นไหม การคลึงก็ง่ายด้วย ไม่ได้ออกแรงเยอะเลย แล้วได้แป้งสวยเหนียวนุ่ม
What if your resume was more than a resume?
ทำบ่อยๆก็รู้เทคนิคเขาค่ะ
What if it
ก็เลยนำมาบอกเพื่อนๆด้วยเนี่ย
What if it opened doors you didn't know existed, created opportunities you
การกวนแป้งก็สำคัญนะคะ ต้องกวนแบบไฟกลางๆ
And update your resume?
มันได้ฝึกสมาธิไปด้วย ทำให้เราใจเย็นลง อืม ได้แล้วนะคะ ไหนนี่ เสร็จแล้วก็ใช้เทคนิคของถ้วยนี้แหละค่ะ ถ้วยวิเศษของลิตา เป็นแบบนะคะ ชืบ หนึ่งละ สอง
Squeegee isn't free.
เรามาดูกันว่าก้อนหนึ่งอ่ะ ลิตาปั้นก้อนหนึ่งจะได้กี่แผ่น
No gas, no squeegee. No gas, no squeegee.
No gas, no squeegee.
สาม
Now free squeegee. Now free squeegee.
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก้อนหนึ่งก็ได้แปดชิ้นทันทีเลยนะคะ ลิตาไม่ต้องไปเสียเวลาปั้นเป็นลูกๆอีก ว่ามัน มันจะได้แผ่นเท่ากันเลย ก้อนหนึ่งลิตาก็จะได้ประมาณแปดแผ่นนะคะ
Tyron Johnson gains some field position.
มันก็จะเหลือเศษแป้ง
Runs by Jacobs perfected.
ไม่ได้มากเท่าไหร่
thirty-five yarder. And the Carlson field goal. Ball falling off the tee. This breeze about ten miles an hour. Start the day with a thirty-one degree temperature kickoff.
เห็นไหมคะ แป๊บเดียวก็ได้เป็น
That breeze makes it feel like
เยอะเลยนะคะ
twenty degrees. No precipitation.
ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ คลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ และหวังว่าเพื่อนๆจะ สนุกกับการทำขนมกุยช่ายนะคะ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกของเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ
Kickoff return inexperienced of Chris Evans, the rookie from Michigan, is the running back here, and he'll take the carry, take it for nine yards to the thirty-one. Not by Evans, who only ran seventeen times, seven of those coming. Here is Mixon. He's releasing to catch it. Inside for Pruitt, it's incomplete. Broken up by Nate Hobbs, the rookie out of Illinois. And it'll set up fourth down, and the fans immediately say go.
Making your way in the world today takes everything you've got. Taking a break from all your worries sure would help a lot. Wouldn't you like to get away? Sometimes you wanna go where everybody knows your name. And they're always entertained. You wanna be where you can see troubles all the same. You wanna be where everybody knows your name. You wanna go where people know all the same. You wanna go where everybody knows your name.
Here's a little question for you. Why are there interstate highways in Hawaii?
You know, I always wondered, why does quicksand work so slow?
They should call it slow.
Shouldn't the word ambiguous have more than one meaning?
What if we made the first thing you want other drivers to notice unnoticeable until they turn it on?
Question everything. We